มันจะมีอยู่เกาะเกาะหนึ่งอะที่รู้จักมานานแล้ว รู้ว่ามันสวย รู้ว่ามันดี แต่อยากเก็บไว้ไปทีหลัง เอาไว้ไปในวันพิเศษกับคนที่พิเศษ จนแล้วจนเล่าเราก็ไม่ได้ไปสักที ตอนที่เราว่างเขาก็ไม่ว่าง ไอตอนที่เขาว่างอะแล้วเราไม่ว่าง แม่งเขาก็ไปเว้ย รอมาตั้งหลายปี ชิ่งไปก่อนเฉยเลย เกาะที่ว่านี้ก็คือเกาะหลีเป๊ะ ตัดภาพมาที่ตอนนี้กำลังนั่งเรือข้ามไปเกาะหลีเป๊ะคนเดียว ตลกชิบหายอะระหว่างทางที่เรานั่งเรือไปเกาะหลีเป๊ะเนี่ย เรือจะจอดแวะสองจุดก็คือเกาะตะรุเตาแล้วก็เกาะไข่ เกาะตะรุเตาเนี่ยก็เป็นอีกเกาะที่เราสามารถมาพักได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบแคมปิ้ง เขาบอกว่าเกาะตะรุเตาเนี่ยเคยเป็นคุกเก่า มีนักโทษเคยอาศัยอยู่ มันก็เลยจะแอบเฮี้ยนนิดนึง ใครอยากรู้ก็ลองมาดูแล้วกันส่วนเกาะไข่เนี่ยเป็นเกาะที่มีหินรูปร่างประหลาด มันจะมีรูเว้ยที่เราสามารถลอดไปได้ เขาเชื่อกันว่าหากได้ลอดรูนี้กับคนที่รักแล้วเนี่ย จะรักกันไปชั่วนิรันดร์ ไอเราก็มาคนเดียวไง ถ้าเรารอดคนเดียวแล้วแม่งจะได้อยู่คนเดียวไปชั่วนิรันดร์ปะวะในที่สุดเนี่ยเรือก็ค่อยๆแล่นมาจนถึงเกาะหลีเป๊ะ ภาพที่เห็นตรงหน้าคือน้ำทะเลที่โคตรใสเว้ย อยากหันไปบอกแฟนว่ามันสวยมากๆเว้ย แต่คือหันไปแม่งเจอเด็กเรือกำลังยิ้มให้เราอยู่พร้อมกับชูนิ้วโป้งให้เกาะหลีเป๊ะมีขนาดไม่ค่อยใหญ่ เราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะคะ แต่ก็มีแท็กซี่ซาเล้งที่ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบบาท
ยังหัวเราะให้
โรงแรมแรกที่เราเลือกพักก็คือ Castaway Resort ค่ะ เป็นรีสอร์ทสไตล์ eco ตั้งอยู่ริมหาด Sunrise ตกแต่งด้วยไม้เกือบทั้งหมด แล้วก็บรรยากาศเนี้ยโคตรชิลเลย
โอ้โหโอ้โห
ตอนนี้อยู่ที่ Castaway Resort นะคะ มันเหมือนมาติดเกาะจริงๆเลย ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพัดลม คือทุกห้องเนี้ยคือเก๋มาก มันจะเป็นชั้นบนเป็นห้องนอน แล้วก็ชั้นล่างเป็นสระว่ายน้ำ เอ้ย โอ้ย ชั้นล่างเป็นห้องน้ำ มีทั้งบาร์ มีทั้งห้องสมุด มีลานโยคะด้วย แล้วก็ตรงบาร์ก็มี happy hour อะ ตรงเนี้ยคือคือคืนคือคืนนั่นเราชอบสุดแหละ
ฉันยังคงรอเธออยู่
จนเมาแน่นอน Happy Hour ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือใครอยากจะเช่าเรือคายักพายไปเกาะใกล้ๆก็ได้ สกูบ้าไดวิ่ง หรือนวดริมหาด ที่นี่ก็มีหมดเลย เนี่ยแหละ การติดเกาะแบบ Castaway แบบที่เราต้องการ ส่วนที่เราชอบบนหาด Sunrise ก็คือ มันมีหมู่บ้านชาวประมงตั้งอยู่ที่ปลายหาด ส่วนตัวแล้วอ่ะเราจะชอบเกาะที่มีคนอาศัยอยู่จริงๆ เราจะไม่ได้แค่มาถ่ายรูปดูน้ำทะเลใสๆอย่างเดียวอ่ะ เราจะไม่แค่ดำน้ำเสร็จแล้วก็กลับไป เราอยากเห็นเอกลักษณ์ของเกาะ เห็นความแตกต่างของแต่ละเกาะจากผู้คนที่อาศัยอยู่จริงๆ มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้
ไม่ค่ะ
สีของน้ำทะเลแล้วก็บรรยากาศของทะเลที่มาจากมหาสมุทรเดียวกันไม่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้เราเดินมาเรื่อยๆ ตอนนี้ของซันไลท์นะคะ เดินมาจนถึงหาดชาวเล มีโรงเรียน มีโรงเรียนบ้านเกาะอาดัง มีศูนย์ราชการหลายๆอัน เออเก๋ดี
ช่วงนักท่องเที่ยวเยอะก็มาทำเรือทัวร์ วันไหนนักท่องเที่ยวน้อยก็มาหาปลา ชีวิตบนเกาะนี้ดูไม่อดอยากหรอก ถึงเราจะรู้เกี่ยวกับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราว่าพวกเขาก็ทำให้เราสนุกกับการถ่ายภาพพวกเขานะ
ไม่รู้ว่าเธออยู่กับใคร
วันที่สอง เช้านี้ที่ Sunrise Beach เราตื่นแต่เช้าออกมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หน้าหาด ปกติก็เป็นคนตื่นสายแหละ แต่คือพระอาทิตย์มันสาดแสงลอดผ่านหน้าต่างห้องเรามาไง ปลุกเราตื่นเลย ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ย เรามีนัดทริปดำน้ำรอบเกาะ ซึ่งไกด์ณรงค์ก็จะมารับที่หน้าโรงแรมเลย
ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไปดำน้ำที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ น้ำตอนนี้ใสมาก เป็นสีฟ้าแบบโอ้ยเทียบกับตัวแล้วโหตัวดำเลยอะ
จุดแรกที่เราไปก็คือเกาะหินงามค่ะ เกาะหินงามเนี่ยเป็นเกาะที่มีหินดำกลมมนทั่วทั้งหาดเลยเว้ย คือมันแปลกตามากอะ แล้วก็จะมีสีขาวแซมๆสีขาวเนี่ยน่าจะมาจากซากปะการังอะนะ สวยมาก แนะนำเลยนะว่าให้ถอดรองเท้าเดิน เหมือนแบบเหมือนเราทำสปาเท้าอะ
เขาบอกว่าห้ามตั้งหิน แต่ว่าแบบมันเอามาสปาคนได้ ร้อนมาก น้ำไม่มาที่อ่าวสองเกาะอาดัง
ออกจากเกาะหินงามนะคะ ก็ไปดำน้ำกันต่อ ในส่วนของปะการังใต้น้ำนั้นน่ะ เราว่าที่เนี่ยมันยังโอเคมากๆเลยนะ ปะการังฟูฟ่องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วเจอปลาไหลมอเล่ด้วย หลบอยู่ในซอกหิน ปลาเยอะมากจริงๆ
เวลา นานนไม่เปลี่ยน แต่ฉันยังคงรอคอยแค่เธอ
จุดที่สวยที่สุดเราก็ยกให้ร่องน้ำจาบังแหละ น้ำอาจจะแรงหน่อย แต่ว่าเราก็ยังพอมีฟินที่จะลงไปถ่ายรูปข้างล่างได้ คนที่อยู่ข้างบนน่ะ คนที่ลอยอยู่อาจจะต้องเกาะเชือกเอาไว้ตลอด ได้มองจากไกลๆจะไม่เห็นสีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าว่ายไหว อยากให้มุดลงไปใกล้ๆดูจะอลังการมาก ปะการังอ่อนสีแดงสีชมพู หาดูยากนะความจริงแล้วอะถ้าไม่ได้ดำน้ำแบบสกูบ้าก็มีแค่ที่หลีเป๊ะนี่แหละที่จะเห็นความสมบูรณ์แล้วก็ลงไปดูได้ง่ายขนาดนี้ทริปนี้ทางทัวร์จะจัดการให้ทุกอย่างเลยนะ ก็ตอนเที่ยงก็จะมีอาหารให้ด้วย มีผลไม้ มีข้าวกล่อง มีน้ำเปล่า แล้วก็มีคนพาลงไปดูนีโม่ ซึ่งก็คือไกด์ณรงค์นั่นแหละ นี่ไปคนเดียวไกด์ก็ถ่ายรูปให้ด้วยแล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟถึงที่
นี่ทัวร์ของ Sealection จะมี แตงโมแล้วก็สับปะรด
ดีไม่เหงา <laughs> มีอะไรก็คุยกับไกด์นี่แหละ
แบบตัดมาอย่างดี น่ากินมาก ตอนนี้เรามาพากินข้าวที่เกาะอาดังค่ะ
เกาะราวีครับ
อ่าไม่ใช่เกาะลาวีค่ะ
ดำน้ำเสร็จแล้วนะ เราก็กลับมาที่เกาะหลีเป๊ะดังเดิม แต่ทีเนี้ยเราอ่ะต้องย้ายห้องแล้ว Castaway Resort อ่ะเราจองไว้แค่คืนเดียว แล้วก็อีกสองคืนที่เหลือเป็นโรงแรมที่มากับทริปที่เราจองก็คือ Sita Beach Resort Sita Beach Resort เนี่ยอยู่ริมหาดพัทยานะคะ เป็นหาดที่ครึกครื้นมากๆ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก Walking Street ด้วย รีสอร์ทขนาดใหญ่มีร้านอาหารแล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆถึงสองสระเลยเดี๋ยววันนี้เราลองมาสำรวจหาดพัทยากันหน่อยละกัน ที่หน้าที่พักเนี่ยจะมีบาร์ขาประจำของเราแหละ ชื่อว่า The Islander Bar เพลงดีตกแต่งสวย หน้าร้านเป็นแมงกะพรุนที่ตอนกลางคืนจะเปิดมาแล้วเปลี่ยนเป็นไฟสีน้ำเงิน เดี๋ยวเดินไปต่อตรง Walking Street ในหัวเราเนี่ยคิดว่าหาดนี้จะครึกครื้นมากแบบไม่หลับไม่นอนเหมือนชื่อพัทยา ของกินเยอะของฝากเยอะ บาร์ก็เยอะตลอดเส้นทาง แต่ว่าตอนกลางคืนเงียบ ร้านเขาปิดเป็นเวลา อาจจะเป็นเพราะหน้าโลด้วยแหละ สำหรับคืนนี้นะคะ เราจบที่ The Islander Bar ค่ะ พร้อมกับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งรู้จักกัน
วันนี้วันที่สามของทริปแล้วเราพักกันอยู่ที่ซีตาเหมือนเดิม ตื่นสายมาไม่ทัน breakfast เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
แล้วนัดเพื่อนใหม่ที่เจอกันเมื่อวานเนี่ยเป็นเพื่อนฝรั่งสามคน ว่าจะไปพายคายักกันที่หาดซันไรส์ ถ้ามองจากหาดซันไรส์ออกไปเนี่ย จะเห็นอยู่สองเกาะเล็กๆที่ไม่ไกลจากฝั่งมากนัก ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตอนน้ำลงอ่ะ สามารถเดินจากเกาะไปได้เลย แล้วความคิดจะเช่าเรือพายคายักก็ก็หายไป เปลี่ยนเป็นพวกเราจะไปว่ายน้ำว่ายน้ำไปเกาะเว้ยไม่รู้ว่าคิดผิดหรือเปล่านะ จะว่าเดินก็เดินได้แหละตามที่ชาวบ้านเขาบอกอะแต่ข้างใต้มันเป็นก้อนปะการังเป็นหอยเม่นเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน คือน้ำมันตื้นเว้ยแต่ตื้นแบบมีก้อนปะการังอะว่ายไปก็เสียวพุงไป แล้วด้านล่างมันก็มีหอยเม่นที่แบบเตรียมทิ่มเราอยู่อะมึงเป็นการ snorkel ที่ไกลที่สุดที่เคย snorkel มาเลยเว้ยน้ำแค่เอวเว้ยแต่เดินไม่ได้ และแล้วเราก็มาถึงเกาะสักทีนะคะ เกาะนี้จะมีโขดหินให้ปีนขึ้นไปชมวิวข้างบนด้วย แต่ว่าเราต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าหินที่เนี่ยลื่นมาก จนแบบลื่นจนเราเกือบล้มไปหลายรอบอะ แต่จะลำบากยังไงก็ตามแต่มาถึงแล้วอะมึงมันต้องปีนขึ้นไปเว้ย ไม่งั้นจะถูกทิ้งไว้ข้างล่างคนเดียว
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เกาะเล็กๆของเกาะหลีเป๊ะนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที And this is my friend.
จากบนยอดเนี้ยเราสามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา มองไปเห็นเกาะอาดัง เกาะลาวี เกาะตะลุเตา แล้วก็หาดซันไลท์เกาะหลีเป๊ะได้จากจุดนี้ มันสวยมากเว้ย แต่ถามว่าควรมาไหมก็ คือไม่ต้องมาก็ได้อะ แต่ถ้าอยากเจออะไรแปลกใหม่ก็มาเหอะ ออกจากเกาะน้อยนะคะ พวกเราว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่ง เพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกที่สุดหาดซันไรส์ ความพิเศษของจุดเนี้ยคือเมื่อน้ำมันลงอ่ะ มันจะมีสันทรายโผล่ขึ้นมากลางทะเล หรือว่าเราเรียกว่า sandbank อะเนาะ เราสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ ว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ ว่ายน้ำ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ได้มีปะการังเยอะเหมือนเกาะนั้นเท่าไหร่ ที่เนี่ยเป็น ทิศตะวันตกของหาดซันไรส์ แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยทีเดียว สวยจนคิดถึงแฟนนะแก แล้วสังเกตได้เลยว่าคนที่มานั่งดูที่เนี่ยส่วนใหญ่อะ ไม่มาเป็นคู่กันหมดเลยเว้ย อืม หันไปหาเพื่อนก็แบบ อืม ไปหาอะไรกินกันแม่มึง
โอ้ความคิดถึง ทรมาน
แต่สุดท้ายนะ เราก็ นั่งดูพระอาทิตย์จนตกดินอะ แม่งสวยว่ะ ชอบดูพระอาทิตย์ตกมากเลยอะ
ว่าเธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าเธออยู่กับใคร
นี่วันสุดท้ายแล้วในสุดก็ได้ซื้อตั๋วเรือ
วันสุดท้ายแล้ว วันนี้คือวันกลับบ้าน เราต้องไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทรอบบ่ายโมงอะเนาะ แล้วก็รถจากท่าเรือปากบาราเนี่ย ไปส่งถึงสถานีรถไฟเลย
สวัสดีตอนนี้ก็ถึง
เราทำการจองตั๋วรถไฟหาดใหญ่กรุงเทพรอบหกโมงสี่สิบห้า
สถานีรถไฟหาดใหญ่แล้วนะคะ
เป็นการกลับบ้านที่ยาวนานมาก เพราะว่า สิบสอง ชั่วโมงอะอยู่บนรถไฟ แต่ก็ดีนะ นอนเต็มอิ่ม ที่นี่มีที่ชาร์จแบต มีแอร์ มีห้องน้ำสะอาด เดินทางด้วยรถไฟเดี๋ยวนี้แม่งดีกว่าเดิมเยอะเลย แล้วทริปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะคนเดียวของเรา สี่วันสามคืน ก็จบลงอย่างสวยงาม ถามว่าจะมาอีกไหม มึงมาคนเดียวมันเหงาเว้ย คือถ้าไม่มีเพื่อนใหม่เนี่ยคือแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ ทริปนี้ต้องขอบคุณหลายๆคนเลยนะ ขอบคุณ Sealection ที่ดูแล ขอบคุณไกด์ณรงค์ <laughs> ขอบคุณพี่โจที่จองตั๋วรถไฟให้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทั้งสามคน ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาได้ถึงเกาะที่เขาว่าสวยที่สุด โดยไม่งอแงสักแอะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ